ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปวิดีโอดีๆนะครับ ผมขอแนะนำโปรแกรม UgPhone เป็นโปรแกรมให้เช่าบริการคลาวด์บนมือถือทั้ง iOS และก็ Android นะครับ บนเบราว์เซอร์ บน พี ซี และบน Emulator ด้วยสามารถดาวน์โหลดโปรแกรม UgPhone มาได้หมดเลย ซึ่ง mechanic ของโปรแกรมนี้มันดียังไง อันดับแรกเลยเราไม่จำเป็นต้องเปิดเน็ตตลอดเวลา ไม่จำเป็นต้องเสียค่าเน็ต ไม่จำเป็นต้องเสียค่าไฟ ไม่จำเป็นต้องทำให้โทรศัพท์ร้อนและแบตเสื่อม ไม่จำเป็นต้องเปิด พี ซี ไว้ เพราะว่าเมื่อเราอยากฟาร์มเกมอะไรทั้งวี่ทั้งวันครับ อย่างเช่น Ragnarok Online ใช่ไหมที่เป็นตัวของบนมือถือเนี่ย เราสามารถเปิดตัวของ Ragnarok และทำ quest อะไรเสร็จแล้ว และเราปล่อยบอทใช่ไหมยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ย และเราปิดโปรแกรมไปเนี่ย ตัวเกม Ragnarok ก็ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ออก อย่างเช่นผมแนะนำปัจจุบันเนี่ย ผมเล่น เอ เอฟ เค Journey บนตัวของโปรแกรมตัว UgPhone ใช่ไหมอ่ากดเข้ามาปุ๊บเนี่ย สังเกตว่าผมยังฟาร์มดันอยู่ใช่ไหมเนี่ย แต่ว่าเมื่อผมปิดโปรแกรมไปและเข้าเกมใหม่ครับ ตัวของเกม เอ เอฟ เค Journey ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ได้โดนเอาออกไป เพราะฉะนั้นเราปิดมือถือ เราไม่จำเป็นต้องใช้เน็ตหรือว่าใช้ค่าไฟตัวเกมก็ยังจะฟาร์มให้เราเหมือนเดิม และเผื่อใครอยากดาวน์โหลดนะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปแล้วเนาะ แล้วก็ดูครับ อ่า ลิงก์ดาวน์โหลดนะ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ตรงนี้ จะได้ส่วนลดพิเศษด้วย ยี่สิบ บาทนะครับ แล้วก็เผื่อใครอยากดาวน์โหลดผ่าน iOS Android แล้วก็ พี ซี อย่าลืมใส่โค้ด เอ เอฟ เค ศูนย์ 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 นะครับ อย่าลืมดาวน์โหลดโปรแกรมดีๆ มาเล่นไปพร้อมๆกัน เจอกันครับ และก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยรวดเร็วทันใจไร้ refund นะครับผมขอแนะนำร้าน Game Station Topup นะครับร้านของเขาเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย และก็เปิดทำการมาแล้วกว่า สอง ปี ทุนจดทะเบียนบริษัทกว่า หนึ่ง ล้านบาทนะครับแล้วก็รับเติมอีกหลากหลายเกมมากมายนะสามารถเข้ามาที่ใต้ด้านล่างคลิปได้นะครับผมจะทิ้งลิงก์ของร้านเข้าไว้นั่นเองนะแล้วก็มีเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยถามมาเกี่ยวกับตัวของถังซาน New World เนาะหรือว่าถังซาน เอ็ม เอ็ม โอ นั่นเองนะครับว่าเฮ้ยผมเติมร้านไหนนะครับได้ราคา rate ถูกประมาณไหนผมเติมกับร้าน Game Station Topup นะครับในราคา หนึ่งร้อย ดอลลาร์เนี่ยจากถ้าเราซื้อเองเนี่ยราคา สามพันเจ็ดร้อย ใช่ไหมเหลือราคา สองพันเก้าร้อย ถูกไปกว่า แปดร้อย บาท และการเติมเกมเนี่ยใช้แค่ ยู ไอ ดี แค่นั้นในการเติมเกมนะครับซึ่ง ยู ไอ ดี เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเอา ไอ ดี ให้ทางร้านเติมเกมนะเราใช้แค่ สาม อย่างนี้ในการแค่เติมเกมนะครับโดยที่เราอยู่ในเกมก็จะสามารถเติมเงินให้โดยที่เราไม่จำเป็นต้องออกจากเกม และไม่ต้องเอา ไอ ดี เกมไปให้เขาเผื่อใครมองหาร้านเติมเกมดีๆนะครับอย่าลืม Game Station Topup นะครับเจอกันครับ โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่รับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านนะครับวันนี้ผมภูมิจากเพจ AraFamily กันที่เคยสัปดาห์นี้เนี่ยเราอยู่ในเกมมือถือเปิดใหม่มีภาษาไทยนะครับเป็นเกมที่มีชื่อว่า Pompo Backpack Hero นั่นเองนะครับซึ่งตัวเกมนี้เนี่ยผมเห็นมาได้สักพักหนึ่งแล้ว แล้วก็ค่อนข้างน่าเล่นตรงที่มันคล้ายๆกับตัวเกมที่ผมเคยเล่นก็คือ Backpack Battle ใน พี ซี ไงแล้วแบบมันเป็นการจัดอาวุธจัดของแล้วก็มันก็auto ตีเนาะแต่ว่าดูแล้วเนี่ยเกมมือถือมันน่าจะเป็นแนว Idle อาร์ พี จี นะเดี๋ยวเรามาลองเล่นดูนะ ขออนุญาตข้ามเลยแล้วกันครับ อ่านี่ครับสังเกตอ่ามันจะมีดาบเห็นปะอ่าตัวละครเราก็จะตีถูกปะแต่ว่าตัวของดาบในตัวกระเป๋าเราเนี่ย cooldown เสร็จมันก็จะโจมตีเองเว้ยอ่าแล้วก็ตรงข้างล่างนี้อ่าให้กดคลิกอ่าเลือกว่าเอ้ยเราจะเอาอะไร มับก็ให้ โอเคอันนี้ขวดยาอ่าสังเกตกระเป๋าเราก็จะมีช่องตามนี้ ปึ๊บอ่ามีดาบอ่ามีดสองอันใช่ไหมซึ่งมันเอาไปรวมกันได้โอเค เอ่อ โอเค อันนี้แรงเขียวเหรอปึ๊บปืนครับ โบ๊ะเข้าไป เออ หมดแล้ว โอเคเก็บไว้ก่อนแล้วกัน นี่ประมาณนี้ครับเห็นไหม อ่ารับของไปอีกกำจัด รับของ อันนี้เป็น up level ครับโอเค ปึ๊บ อาวุธระยะประชิดระยะไกลเวทมนต์อ่ะอันนี้เป็นการคล้ายๆกับการอัปเกรดของตัวพวกเกมแบบแนวไอดอลที่เป็นแบบจากค่าย Netmarble ไงอ่ะอันนี้เป็นอัพแต่ละแบบ โอเค ได้กุญแจมาเพิ่ม กำจัด monster กดปึ๊บไปที่เป้ เอ่อต้องการสร้างอุปกรณ์ชิ้นใหม่หรือไม่ item ที่ไม่สวมใส่จะหายไปโอ้โห คือผมว่าเอามีดไว้ก่อนเพราะว่ามีดมันอีกอันเดียวแล้วก็ผสมเป็นอันนี้ได้ไง อืม เราอ๋อ โอเค มันสลับได้ว่ะ อ๋อโอเค หมุนกดหมุนโอเคว่าผมเกือบแล้วเมื่อกี้ ถ้าเป็นใน พี ซี เอ้ยตอนนี้ผมเล่นใน Emu เนาะมันกดตัวของตรงกลางลูกเลื่อนน่ะเออแต่ว่าในในตัวของ อ่ามือถือน่าจะไปกดปุ่มตรงนี้หรือเปล่านี่ตรงนี้อ่านี่อ๋อจับลากมาโดนโอเค เฮ้ยเจ๋งว่ะ อ๋อดาบ ปืนหมวก ดาบแรงสีเขียว เอ่อปืน อ่ะเอาประมาณนี้แล้วกัน อืม เดี๋ยวรออัดปืนอีกอ่ะนี่ไงเรียบร้อยครับปึ๊บใช่ไหมแล้วก็มาสมตรงนี้ ปึ๊บนี่ อืมเยอะ โอ้โหเต็มคาราเบลเลยเมื่อกี้ อ๋อ มันรวมในตรงนี้ได้เลยนี่หว่า ปึ๊บ ปึ๊บ ได้ขวดยาแล้ว ปึ๊บ ปืน อยากเก็บปืนว่ะ เอ่อ อ่ะ ไว้ก่อน อันนี้ damage แปดสิบ แปดสิบ อันนี้เป็นเลเวลหนึ่งนะ ของสีเขียวเลเวลหนึ่งนะนี่ แสดงว่ามันมี rank ด้วย rank ของสีครับ เป็น tier สอง ไอ้พวกสีขาวๆคือ tier หนึ่ง โอเค อ่า แสดงว่าเราเก็บพวกสีเขียวไว้ก่อน เราได้หินจันทรามาครับ โอเค ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ รับนี่ วิจงวิจัย อ่า ใช้ตัวนี้เราเอาทองแล้วกัน เอาทองไว้ก่อน มา คือแนวไอดอลผ่านด่านไปเรื่อยๆเลย แต่ว่าถ้าดูจากสไตล์เกมเนี่ย มันจะคล้ายๆเกมอะไรที่ผมเคยเล่น เอ่อ อะไรวะ โซ โซสติ๊กมั้ง ที่แบบเล่นไปเรื่อยๆ ผ่านด่านไปจนถึงด่านแบบ หนึ่งพัน แล้วค่อยมากลับมาเกิดใหม่อะไรประมาณเนี้ย เออ เพราะว่าแนวการอัพของมันน่าจะเป็นประมาณนั้นน่ะ ผมคิดว่านะ อืม แนวการอัพของน่าจะเป็นแบบประมาณนี้แน่เลย ไม่แน่ใจว่าจะมีเกิดใหม่เหมือนกันหรือเปล่านะ รางวัล ปึ๊บ โอเค Battle Pass อันนี้น่าจะเป็นการเปิดกาชาหาตัวละครตัวละครแน่เลยมาเข้าตี้ครับ อันนี้ อ่า เกาะสีเขียว อื้อหือ อันนี้อาวุธตั้ง tier สามอ่ะ เอาขวานออกแล้วกัน อันนี้มัน โอเค นี่ปืน โอ้ อันนี้เราไปไม่รอดแล้วครับ damage อาวุธ แปดสิบอะ อันนี้คือขนาดเลเวลหนึ่งนะ อันนี้เลเวลสามอะ เปลี่ยนออกเลย สีเขียวมันตึงกว่าครับตอนนี้ เอ่อ นี่เรียบร้อย tier สองเป็นไง โอเค อืม อันนี้ อ่ะ เอาสีเขียวไปก่อน นี่ tier สองเรียบร้อย โอ้โห โอเค หาแต่สีเขียวก่อนเลย นี่ไง ปึ๊บ รู้เรื่องละ คราวนี้ อันนี้ยา โอ้โห คุณพี่ อืมหืม นี่ไง นี่ไง แต่ไอเนี้ย ไอเนี้ย ขาดอีกหนึ่งชิ้นมันจะกลายเป็นเลเวลสามไง นี่เวลหนึ่ง อันนี้เวลหนึ่ง โอ้ my god อันนี้ต้องทิ้งสองชิ้นเหรอ อืม อืม แอคแท็ก ฟื้นเลือด ปึ๊บ ยังไงมันก็ต้องทิ้งสองชิ้นว่ะ โอเคไม่เป็นไร tier สองโอเคช่างมัน หา tier สองใหม่ โอ้โห ชุด ชุด อ๋อ นี่รับช่องเพิ่ม โอเค รับช่องเพิ่มครับ เรียบร้อย โอ้โห สบายแล้ว ชีวิต อ๋อ อ๋อ เรา เราต้องปลดล็อกก่อนว่าเราจะเพิ่มช่องไหนใช่ไหม โอเค อ่ะ เป็นข้างบน ต้องทิ้งอันนี้ว่ะ ปึ๊บ ฟึบ คาถาเวท โป๊ะ โป๊ะ พอดีอันนี้ขาดอีกหนึ่งชิ้นครับ tier สาม My God อันนี้เราแพ้รัวๆเลยนะตอนนี้ แต่ว่าหาของก่อน เอ้ย tier เขียว ฮัลโหล น้อง ธนูหน้าไม้ โอ้ my god นี่ไง เรียบร้อย ปึ๊บ ปึ๊บ เรียบร้อยครับ เลเวลสาม เป็นที่เรียบร้อย damage ร้อยเจ็ดสิบอะ คิดดูดิ ตึงๆอ่ะ อ่ะ ปึ๊บ อันนี้ทำตามที่เขาสอนแล้วกันเนาะ เอ่อ อัพให้อย่างละสิบ โอเค อ่า ให้อัพอะไรวะเพื่อน อัพเลเวลเหมือง ปึ๊บ อันนี้เป็นการปั๊มเงินเรา โอเค อัญเชิญนะครับ มาแล้ว อัญเชิญ ให้อัญเชิญแล้วสิบรอบ สหาย ข้ามไปเลย อ๋อ ได้สีฟ้าอยู่สองตัวครับ โอเค วางสหาย วาง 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 โอเค อ่า มี tier สูงสุดตัวสีม่วงนะ อืม เรียกอาวุธ อันนี้สิบครั้ง โอเค เขาให้เรากดสิบครั้งพอ อันนี้สวมใส่อัตโนมัติ โอเค อันนี้คือตัวละครหลักเราตึงๆแล้ว ใส่ไอเทมไปบวกดามง damage อ่า อันนี้เป็นพวก อ่า อาวุธตีใกล้ตีไกลเวทใช่ไหม โอเค แสดงว่าถ้าสมมุติตัวเราได้แบบอาวุธตีไกลแบบ damage หนักๆเลยเนี่ย เราก็น่าจะต้องเลือกของใน backpack เราอะเป็นตัวของไอเทมตีไกลประมาณนั้นนะ เข้าใจ mechanic แล้ว เนี่ย mechanic เกมมันเหมือนแบบให้เราเกิดใหม่ได้นะ ดูแล้ว หาไอเทมสีเขียวอย่างเดียวนะตอนนี้ โบะ ขอดาบหนึ่งชิ้นน่ะ จบๆไป อุ้ย tier เขียว tier เขียว โอ้ ขวาน คุณพี่ เอ่อ ฮะ มันเข้าไม่ได้เดี๋ยวมันใหญ่เกินนะดิ น้อง อ่ะ เอาไว้ก่อน อันนี้เอาไว้ก่อน เห็นดาบแล้วแบบ อื้อหือ มีด ขวดยา อันนี้ Attack อันนี้ฟื้นฟูเลือด เอาฟื้นฟูเลือดเก็บไว้ครับ อย่างน้อยมันต้องมีอันฮิลด้วย โอ้ย <laughs> อันนี้ถ้าเรามีอีกชิ้นหนึ่งคือครบเลยนะ โอ้ แต่แบบไม่ได้ กล่อง อ๋อ ปัจจุบันตอนนี้ คือกล่องมีโอกาสเจอ tier สองแค่แบบประมาณนี้ ถ้าสมมุติเราอยากไป tier แบบสามก็ต้องผ่านด่าน สองขีดหนึ่ง ปลดล็อกไป โอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ แม่งเอ้ย ชีวิต เออ my god อันนี้ tier สอง อันนี้ก็ขาดถ้ามัน อืม ไม่ได้ ไม่ได้ โอเค ไปเรื่อยๆก่อนแล้วกัน อันนี้มีการเติมเงินด้วยครับ ได้ตัวละครระดับสีม่วงนะ มาเป็นสหายเรา อ่ะ อัพ โอ้ อัพทีเดียวเลยเหรอเมื่อกี้ ปึ๊บเดียว ยี่สิบห้า เลยครับ เก็บทอง ชึบ อัพทีเดียวเวลสองร้อย มาดิพี่ ไอตัวดาวนี่เป็นค่าเงินเติมแน่เลยครับ เป็น เป็นแบบเป็นเพชรในเกมอะไรอย่างเงี้ย เรียกอุปกรณ์ ชึบ รับทั้งหมด ไว้ทีหลังแล้วกันนะ คือเกมสนุกอยู่นะ อ่า อันนี้เราต้องใช้เพชรเปิดอ่ะ อืม เพชรน่าจะเป็นเพชรเติมนะครับ เพชรสีแดง นี่ไง จบครบแล้ว โบะ อันนี้เลเวลสามเลยครับ damage สองร้อยเจ็ดสิบ เหลือจะเชื่อ เอาโหดาบ คุณพี่มาแต่โอ้โหดาบแม่งเอ้ยเพื่อน มาบ่อยเหลือเกิน ถ้าเรารู้รู้ไงไม่เท่ารู้งี้ครับไม่งั้นเก็บไปละ อ๋อ ดูทำซะ แบบ อันนี้ อันนี้เป็น damage เวลสอง damage เหมือนกัน ดูทรงแล้วแม่งดาบมาบ่อยว่ะทรงแบบ ทรงดาบอะ โอ้โห พอกูเปลี่ยนนะ สภาพ เอาอันนี้ดีกว่าคาถาเพราะว่าคาถามันเหลืออีกหนึ่งชิ้นจะได้ เป็น tier สุดท้ายของเขาเนาะ มามั่วกันเลยคราวนี้ มันน่าจะมีให้ขายหรือไม่ก็อัพเวลด้วยอ่ะ อือฮึ ถุงมือก็โอ้ ถุงมือก็ต้องเก็บ โอ้โหหัวจะปวด กำจัด monster เออเกมมันใช้ได้นะ คือมีตัวละครหลักเราแล้วก็มีสหายใช่ไหมครับแล้วก็ตัวของกระเป๋าเราก็แบบเสกอาวุธไปโจมตรงโจมตีด้วยสามารถเล่นเป็นสายปั๊มยาหรือว่าพวกสายตีไกลนู่นนี่นั่นได้ด้วยนะเออตัวเกมก็ประมาณนี้แล้วกันเผื่อเพื่อนคนไหนอยากดาวน์โหลดเนี่ยครับก็ดาวน์โหลดได้แล้วกันถือว่าโอเคอยู่เป็นเกมที่แบบใช้ได้เลยแต่ว่าอาจจะต้องเล่นแล้วก็ทำความเข้าใจกับระบบมันไปก่อนเรื่อยๆผมคิดว่าไม่แน่ใจว่าน่าจะมีเกิดใหม่ด้วยหรือเปล่านะเออก็หลักๆจะประมาณนี้แล้วกันเนาะก็สำหรับที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ